สวัสดีค่ะ เชฟหนิงจากร้านพิกาชูนะคะ มาเล่นสนุกในครัวของพี่พลด้วยการหาทำเมนูน่ารักน่ารักชื่อว่า Jiggly Bunny Panna Cotta เป็นพานาคอตต้าที่มาในรูปทรงกระต่ายน้อยน่ารักมาก เราจะทำด้วยเครื่อง Thermomix ที่อยู่ข้างหน้าหนึ่งในวันนี้ค่ะ หน้าจอนะคะจะบอกให้เรานำชามใบเล็กวางไว้บนเครื่อง เครื่องจะมีฟังก์ชันตาชั่งอยู่ในตัวนะคะ อันนี้น้ำหนักที่เห็นเป็นน้ำหนักของเครื่องนะคะ กดแทปุ๊บจะหายไปเหลือศูนย์ 60 กรัมน้ำเปล่านะคะ ผงเจลาติน เราจะคนให้มันเข้ากันนะคะ พอมันละลายเข้ากันดี เราจะวางทิ้งไว้ประมาณ 5-8 นาที เมื่อเจลาตินพองได้ที่ให้ใส่ส่วนผสม กดน้ำหนักให้เป็นศูนย์ เขาจะแนะนำให้ระวัง Simmering Basket จากหน้าจอจะเห็นว่าเขาตั้งมาเรียบร้อยละ ให้หมุนไปที่ speed 1.5 ในการทำพานาคอตต้า คนด้วยมือบางครั้งจะเกิดฟองอากาศทำให้พานาคอตต้าของเราออกมาไม่เนียน แต่ Thermomix จะถูกกำหนดความแรงของการหมุนที่พอเหมาะพานาคอตต้าของคุณจะออกมาเนื้อเนียน ไร้ฟองอากาศ และทุกอย่างละลายเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวค่ะจบกระบวนการต้มพานาคอตต้าแล้ว อันต่อมานะคะวานิลา เจลาตินที่เรา bloom เอาไว้นะคะ คน 1 นาที และ speed 1.5 ตอนนี้นะคะส่วนผสมที่ได้เราจะแบ่งเป็น 3 ส่วน ส่วนแรกเราไม่ผสมสี ส่วนที่ 2 เราจะใส่สีเหลือง ส่วนที่ 3 เราจะใส่สีชมพูนะคะ เข้าตู้เย็นช่องธรรมดา ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงขึ้นไป วิธีเช็คนะคะว่าเซ็ตตัวดีหรือยังนะคะ ลองแตะถ้าเกิดว่าสัมผัสนุ่มดึงไม่เป็นน้ำติดมือมาก็คือใช้ได้นะคะ สามารถตกแต่งได้ตามใจชอบด้วยซอสต่างๆ ผลไม้สดต่างๆ สามารถเอามาตัดแต่งจัดวางให้สวยงามได้เลยค่ะ